สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากพวกเราดำนากันหลายวันเนาะนะในตอนนี้ก็รู้สึกว่า ใกล้เสร็จแล้วนะ FC เหลืออยู่แปลงเดียวนะ
ข่อยดำก้อนหมูได้ให้นี่
ที่หน้าเขาถึงมาไม่สาย เพราะว่าเขาดำแล้วเมื่อวาน
เออดำแล้วพ่อพ่อดำให้นี่แล้วแล้วอะแม่ถ้าถ้าสามมือนี่ก็ได้ก็ไปดำไปพุ่น
เพราะว่า
มา
เที่ยงเลยบ่สามโมงแล้ว
เสือว่าป่าไปสอง
เขาเป็นคันอ่าเขาเป็นทีมงานเที่ยงธรรม
ใช่ใช่
แม่นครับผม
แล้วแล้วแล้ว
ครับผม
เขามีฉายาเขามีฉายา
คุณทำอะไร นายพทิตทำอะไร
ฮะ ผมไม่ได้ทำอะไรครับ ลงคลิปครับผม
เออ
ทำไมดีจัง
ครับ
เออเนาะ
เอาก็แดงจังกึมเราเฮ็ดงานเนาะ
เราเราต้องยอมรับเนาะเราต้องยอมรับว่าเราไม่ทำอะไรเนาะ
ใช่ครับ
เออ เราก็ถ่ายคลิปกันเฉยๆนี่เราเราต้องยอมรับเนาะเออขนาดผมยังยอมรับเลย
ผม ครับผม
ผมเป็นสายเที่ยงธรรม
ครับ
อืม
ครับ
เห็นไหมคุณต้องยอมรับให้ได้สิว่าคุณไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
อย่าอย่าพูดเยอะมันรู้
ข่อยขี้เกียจ
รู้สึกว่าจะโดนยำยังไงไม่รู้
รู้สึกว่าแบบว่างานจะเข้ายังไงไม่รู้ครับผม
นายพทิตตั้งแต่เจ้ามาอยู่จำปาดงรู้สึกว่าเจ้าสมบูรณ์เนาะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้สำหรับพวกเรานะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ผม เราจะพูดกันแบบนี้นะครับผม
ครับ
อย่าเอาไปเป็นประเด็นนะครับ
แต่ถ้าเราอยู่ถ้าเราอยู่รับหลังเราก็จะพูดอีกอย่าง
ผม ถ้าเราอยู่รับหลังเราจะนินทาครับ
โอ้เหรอ <laughs> โอ้แจ๋ว
แข็งนะครับ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ เรารู้ใครทำไม่ทำนะครับ
ครับผม
นะเออ
ไม่ใครใครทำ
ฮะ
โอ้ยของชิดมันสายเที่ยงธรรมอยู่แล้วครับผม
ก็ นู่นแหละ คนอยู่ที่ทุ่งนาหมดแล้วทำ
คนทำอยู่คือคนโน้นนะครับ เราจะรู้ครับว่าใครทำหรือไม่ทำนะครับ
น่ะแต่คนโน้นหาวแล้วน้อง
เออใครใครทำอันนี้ใครไม่ทำครับผม
ซูมถึงจังหวะหาว
นะอันอันนั้นอันโน้นใครทำนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นใครทำนะครับ ผมฝั่งนี้ใครไม่ทำ
เฮ้ยอย่าซูมมาหลายค่อยอายเขา
พิจารณาเอาเองครับ พิจารณาเอาเองนะครับ ผม
เออ
นะนะเราเราไม่ได้เราเราเราไม่ได้สนใจใครที่ว่าให้เราครับ ผม เพราะว่าเขาไม่ได้หาหาข้าวให้เราแดกครับผม
อืมแจ๋ว
ไปแล้ว FC ค่ะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอ้า
แล้ว
ธรรมดานะผู้ใดสิว่าให้ผู้ใดว่าให้ข่อยบ่ได้มีผู้ใดมาหาเขาให้ข่อยกินได้ล่ะ
แมนบอ
เออ
แจ๋ว
เจ้า
หลังหลังจากลุงอ่าเอารถไถมาวิ่งตรงนี้นะ FC นะครับ ตรงนี้ก็เละเลยเนาะ
โอ้นี่แหละดำดีเลยเนี่ย
นะครับ
จังซี่ระดับไง
อืม
คือตอนแรกมันเป็นแบบนี้ ตอนแรกอะคือมันเป็นแบบนี้
มันกล้ามมันกล้าม
เออ แล้วทีนี้ลุงวิ่งไปวิ่งมามันก็เลย
เอาแบตเตอรี่ปั่น
มันก็เลยเป็นแบบนี้เหมือน
โอ้นี่แหละดำสนุกแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่โดนหิน
นั่นแหละ
เวลาเราจิ้มลงแล้วมือเรานิ่มเลย
นานี่ไม่ค่อยมีหินแล้วนานี่เป็นนา
เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะ
เออ
ที่ตม
ครับช่วยกันดำให้
อันที่จริงมีหินอยู่แต่ว่าต้องปั่นหลาย ๆรอบ
เช้ามานะครับ
อืม
ต้องปั่นวิ่งไปวิ่งมา
ค่ะ หินมันจมลงไปข้างล่าง
แค่ดำให้ดำหน้าเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้
เออ
อันนี้รอแค่ต้นกล้าเอง
มันเรียบร้อยนะครับผมเนาะ
ถ้ากล้าถ้าแค่ถ้ากล้ามีเยอะก็เสร็จไวได้เนี่ย
บ่ต้องเกี่ยงกันเบ่ต้องเสียเปรียบไผครับบ่ต้องย่านเสียเปรียบครับเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ครับ
อืม
อืม
คิดคนหนึ่งครับที่บ่ย่านเสียเปรียบผู้ใดเลยครับ ผม
ครับผม
ให้เขาเจ้าเฮ็ดไปก่อนเลยครับ ผม <laughs> บ่ย่านเสียเปรียบผู้ใดจักหน่อย
นะคะ วันนี้ก็สรุปแล้วก็เสร็จนะคะ
นะครับผมเนาะ
วันนี้
วันนี้น่าจะเสร็จนะครับผม
จ้ะ ไม่ใช่น่าจะเสร็จเลยแหละ
เออ
เสร็จเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่
จ้ะ
แปลงนี้หนึ่งไร่เลยนะ
อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าน่าจะเสร็จ
อืม
เพราะว่าโน่นตะกร้ายังไม่ได้ไถเลยครับ นะ
เออ
ตะกร้ายังเหลืออีกครับ
อ๋อ
ผม
ครับผม
นะนะครับ
ต้องถอนให้หมดแล้วก็แล้วก็ไถ
ใช่ใช่ลุงเสือน่าจะเอาเอาก้า
อืม
ไม่เสร็จหรอกค่ะ
อ่า ถ้าดำเสร็จเราก็จะไปถอนก้าออกให้หมดครับผม
อืม แล้วก็ดำนาตรงนู้น
อ่าแล้วก็ไปดำครับผม
กล้ายังไม่มี
จ้ะ
แล้วก็เลยบอกว่าน่าจะเสร็จไง
ตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่าเราจะถอนก้าเสร็จหรือเปล่า
เออ
ไม่เสร็จค่ะทำไง
ตรงตรงเนี้ยสองที่เนี่ยเสร็จ แต่ตรงตรงตรงก้าเนี่ยจะเสร็จไหม
เออ นะครับ ผมถึงได้บอกว่าน่าจะเสร็จไงเออ
นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาลุ้นเยี่ยวเหนียวไปด้วยกัน
ครับผมมา
ฝั่งนู้นก็มีการรำ
เยอะไม่ไม่ไม่เฉพาะเยอะเดี๋ยวน้ำลายก็เหนียวด้วยช่วงนี้
ลุ้นไปด้วยกันนะฮะ
เอาน้ำอยู่ในตะกร้านั่นน่ะ
เห็นแล้วครับเห็นเห็นแล้วครับ ผมถ้าได้เห็นงานครับ ผมถ้าได้เห็นงานมาหากินน้ำเพิ่นเพิ่นสิว่า เพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่หั่นนะ
อืม
เออนะธรรมดาครับผมเนาะ
อ๋อ ไปกินนอกรอบเอา
เออเออ
เอาเอาซะ
อ่า ตอนนี้เสือหมดกล้าแล้ว ในมือ
อ่ะ กล้าหมดนะครับ ผมกล้าหมดนะครับ ผมเอาเอาพี่นายนะกล้ากล้าไปไปเอากล้าไม้เพิ่นไปเร็วๆเพิ่นสิได้ลงดำนะโอ้
ฮะ กล้าคอยเอา กล้าเขายังถอนได้บ่ได้ฮอดนั่นสองมัดอยู่
โอ้บอก
ถ่ายจังน้อยก่อน
โอ้โอเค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 นะครับผมนะ
รอก่อนนะคะ
เราก็รอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ผมเนาะก็รอกล้า
เขาเพิ่งจะไปถอนกล้าเมื่อตะกี้นี่
ครับผมครับผม
เออ อันทีมดำหน้าหลายมื่อนี่ทีมกล้าบ่พร้อม
ทีมกาบ่พอ
ทีมกล้าลำอยู่
โอ้โอเคครับทีมกา
ทีมกล้ายังยังลำอยู่
ทีมกาลำอยู่โอ้โอเคครับโอเครู้เรื่องเลย
ครับ
ถอนต้นกล้านะคะนี่ค่ะ อ่าซูมไปเบิ้งซูมไปเบิ้ง
ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ
อ่ะโอเคนะพี่น้องบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ตรงไหนเฮ็ดนะตรงไหนตรงไหนผมไม่เข้าใจนะบรรยากาศน้ำนารอบบ่อรอบบ่อสองรอบโอเคครับผมเฮ็ดบ่เฮ็ดเข้ากับบ่ได้ว่ากันนะครับผมต่างคนต่างเฮ็ด
โอ้โห ชุดขาวมาเหมาะกับการลงทุ่งมากเลย
ไม่ลงค่ะชุดนี้
ฮะ
ชุดนี้ไม่ลง
โอ้โห นึกว่าชุดนี้จะลง <laughs> บรรยากาศล่าสุดนะครับพี่น้องก็ดีนะ โอ้ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอก โอ้โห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  วันนี้คึกคักคึกครื้นมากเลย โอ้โหโอ้โห รถเขาแรงมากเลย ผมอยากจะยืมรถไปขนก้าอีกสักรอบหนึ่ง
จัดไป
แต่ว่าขนรอบนี้คือเราเราจะไม่สนใจเลยเขาปาทิมไม่ทัน
บอก
เออให้พ้นให้อยู่นั่นละ
ผมเห็นด้วย
<laughs> บรรยากาศล่าสุดคึกคักคึกครื้นนะพี่น้องนะครับ การดำนา ที่จำปาดง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC